ลูกสาวให้ที่พัก แคนาดา กับไมค์ ภิรมย์พร น้ำตาไหลกัดฟันสู้ ไมค์ตกใจ ลูกสาวซื้ออพาร์ตเมนต์ที่แคนาดาเซอร์ไพรส์พ่อ ไม่มีแม้ชามกินข้าว ชีวิตลำบาก เป็นทั้งยามขายลูกชิ้น จากวันน้ำตาไหลกัดฟันสู้ ส่งลูกไปเมืองนอก ไมค์ตกใจ ลูกสาวซื้ออพาร์ตเมนต์ที่แคนาดาเซอร์ไพรส์พ่อ สุดภูมิใจความสำเร็จลูกสาว3คนกลับมาดูแลพ่อ ลูกทุ่งยาใจคนจน ไมค์ ภิรมย์พร เปิดตัวลูกสาวทั้ง3 เมย์ แกมมี่ และมิว ออกรายการสามแซ่บ เผยเรื่องราวของลูกๆทั้ง3คน ได้ดีที่ต่างแดน ได้ดั่งใจพ่อที่ทุ่มเทเพื่อลูก ลูกสาวเรียนด้านการเงิน บริหารธุรกิจ คนโตจบและทำงานที่แคนาดา คนรองจบเกียรตินิยม ส่วนคนเล็กกำลังเรียนอยู่ ยิ่งกว่าดูแลตัวเองได้ ลูกสาวซื้ออพาร์ตเมนต์ให้พ่อที่แคนาดา ไมค์กล่าวด้วยแววตาปลื้มใจ คนโตทำงานเก็บตังค์ พ่อไมค์บอกเลยพูดตรงๆว่าลูกสาวค่อนข้างขี้เหนียว ซื้ออพาร์ตเมนต์แผนว่าน้องสาวจะไปเรียนด้วย เมย์เผยว่าเซอร์ไพรส์พ่อไปอีกที เป็นห้องที่เราซื้อไว้เอง ไม่ใช่ห้องเดิมที่เช่า เขาไปตอนแรกเขาตกใจดีใจ ไม่รู้ว่าเราไปซื้อแล้ว ถามเมย์ลูกสาวคนโตขยันมาก ทำงานทั้ง full time part time เมย์กล่าวว่าน้องเขาไปเรียนด้วย ก็อยากแบ่งเบาพ่อ ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าเรียนเราจ่ายแพงกว่าที่นั่น double เท่าตัวเลย อยากช่วยจิปาถะต่างๆ และลูกสาวทั้ง3จะพูดถึงพ่อ โดยเมย์ห่วงสุขภาพพ่อ อยากให้พักผ่อนบ้าง เห็นตากแดดตากฝนทำงานตลอดเวลา ส่วนมิวบอกว่า หนูเรียนจบจะกลับมาช่วยธุรกิจ ส่วนลูกสาวคนเล็กจะกลับมาด้านแกมมี่ เผยว่าภูมิใจ ลูกทุกคนภูมิใจที่พ่อทำงาน สู้มาจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกโชคดีที่มีพ่อคอยดูแล และเราก็อยากกลับมาดูแลพ่อ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ